อุปกรณ์เลี่ยมพระเบื้องต้นก็จะมีไม้หน้าโต๊ะใบมีดโกนหรือคัตเตอร์ใช้ได้ แล้วก็เป็นเทียนเอาไว้เลื่อยตรงเลื่อยฉลุของลึกนะครับผม ก็จะเป็นอุปกรณ์ เลี่ยมพระเบื้องต้นว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นครีมปากแบนสำหรับไว้จับชิ้นงานต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นพวกแผ่นอะคริลิก แผ่นใส แผ่นอะไรต่างๆนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ตัว 2 ตัวประมาณนี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกรรไกรตัดต้นไม้ ก็เอาไว้ตัดชิ้นงานของเราเหมือนกันเลยครับ ตัดเลยชับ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 ตัดเลยชับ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 แบบนี้นะฮะ สีสวยงาม คราวนี้ก็มาชิ้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเพจสำหรับรูปหล่อ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษฟองน้ำสำหรับรองพระ หนาประมาณ 2 มิล เพื่อไม่ให้พระช้ำ อันนี้ก็จะเป็นชุดตะไบแต่งพระแต่งตาม ลวดลายต่างๆ มีหลายทรงหลายหน้า ไม่ว่าจะเป็น ทรงแบน ทรงกลม ท้องปิง สามเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาวาฬเอาไว้ขัดให้มันใสให้มันเงางามขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถุงมือสวมนิ้ว เพื่อที่เวลาจับแกนมันจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวผมลองสวมให้ดู อันนี้ก็สวมนิ้วชี้เข้าไปเรียบร้อยละ ต่อไปก็จะเป็นสวมเข้านิ้วโป้งนี่นะครับ สวม2นิ้วถนัดมือจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ I love you นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทราย ฟองน้ำคางหมูเอาไว้ขูดขูด ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดไฟเบอร์นะครับ ใช้อุปกรณ์ได้หลายอย่างเอาไว้เช็ดเพื่อทำความสะอาด เช็ดกระจกเช็ดชิ้นงานเราต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลเป่าลมพวกเป่าเศษฝุ่นเป่าอะไร นี่ก็จะเป็นไม้บรรทัดเอาไว้วัดขนาด นี่จะเป็นตะไบท้องปิงที่ใช้งานบ่อยครับ อันเนี้ย ไว้แต่งให้มันสวยๆ ไว้ slope นี่ก็จะเป็นตะไบ King Eagle เอาไว้ slope แต่งชิ้นงานของเรานะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสลิงเข็มดูดยา เอาไว้ดูดน้ำยาของเรา ก็จะเป็นคลิปหนีบเงินตัวใหญ่ที่เราต้องเอามาใช้ อันนี้ก็คลิปหนีบเงินตัวเล็กเหมือนกันที่เราเอาไว้ เดินน้ำยา อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทราย ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นกระดาษทรายละเอียด ฝั่งขวาจะเป็นกระดาษทรายหยาบนะครับ จะมาแนะนำว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นใบมีดเดินน้ำยา ก็จะมีอยู่ 4 ใบ 1 2 3 4 ไว้ 4 มุม ซ้ายขวาบนล่าง ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเหล็กซ่อมเดินน้ำยา เวลาเราเดินน้ำยาไม่สวย เราก็ใช้เหล็กนี้งัดซ่อมเลยครับ นี่ก็จะเป็นพวกเหล็กขูดแกน เอาไว้ขูดแกนต่างๆ ให้มันละเอียดให้มันเนียนขึ้น นี่ก็จะเป็นปากกาเมจิกเอาไว้มาร์กจุดตามที่เราต้องการก็จะมี2ด้าน ด้านเล็กกับด้านใหญ่นะครับ นี่จะเป็นดินสอเปิดบล็อก วิธีใช้นะฮะกดปึ๊บแล้วก็ดันออกแล้วกดนิดเดียวนี่คือดินสอเปิดบล็อก นี่ก็จะเป็นดินสอกดนะครับเอาไว้ วาดไว้ล่างเส้น ส่วนนี้ก็จะเป็นเพจวาดหูห่วงเอาไว้วาดหูห่วงชอบหูห่วงแบบไหนก็ วาดตามเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟฟู่ คล้ายๆที่แบบพ่นแรงนะครับลองฟู่ ส่วนนี้ก็จะเป็นปั๊มแอร์หรือแอร์ปั๊มนะฮะ เดียวกันที่มันจะพ่นลมออกมามันจะทำให้งานเราสะดวกงานเราง่ายขึ้น อันนี้ก็ดินน้ำมันสำหรับเอาไว้ยึด วัตถุไม่ให้มันดิ้น นี่ก็จะเป็นสว่านถ้าเรามาซ้ายสว่านก็จะหมุนทางทวนเข็มถ้า เลื่อนขวาสว่านก็จะหมุนตามเข็ม นี่ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบนะฮะเอาไว้เคลือบ อันนี้ก็จะเป็นที่เติมแก๊ส เอาไว้ใช้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นตะเกียงไฟ นี่ก็จะเป็นแอลกอฮอล์เติมตะเกียงเป็นแอลกอฮอล์ขาวนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำยาเช็ดกระจก อันนี้ก็จะเป็นหูห่วงสำหรับใส่ในชิ้นงานของเรา อันนี้ก็มาดูของใหญ่เลยเป็นมอเตอร์เจียหินพลอยที่ผมใช้นะครับ คุณภาพดีมาก ส่วนอันนี้ชุดอุปกรณ์เลี่ยมพระเบื้องต้น อันนี้ชุดอุปกรณ์เลี่ยมพระเบื้องต้นนะครับที่ผมเอามาวางไว้บนโต๊ะว่ามีอะไรบ้างมีสว่าน เอาไว้เจาะตามที่ต่างๆ ก็มี บอลเป่าลม นะครับเช็คดูได้ ถ้าสำหรับฝึกเบื้องต้นได้ อันนี้ถุงมือ สวมนิ้วเพื่อที่ไม่ให้นิ้วเราร้อน อันนี้ก็จะเป็นเข็มสลิงดูดน้ำยา ต่อไปนะฮะ นี่ก็จะเป็นผ้าไฟเบอร์ไว้เช็ดทำความสะอาดชิ้นงานของเราให้มันสะอาดขึ้นหรือว่าให้รองพระ ไว้รองอะไร ใช้ได้หลายอย่างครับ มาดู ชิ้นต่อไปได้เลยครับ อันนี้ชิ้นต่อไป ก็จะเป็น ตะเกียงนะฮะ ที่เราต้องใช้ อันนี้ก็จะเป็นที่เติมแก๊สเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบ น้ำยาประสาน อันนี้ก็จะเป็น ครีมปากแบนตัวนี้ผมใช้2อันนะครับ นี่ก็จะเป็นหูห่วงไว้เจาะแล้วก็แบบใส่พร้อมหาสายคล้องคอได้เลย นี่จะเป็นไฟฟู่ ตามที่ต่างๆนี่ก็คือตะไบท้องปิงนะครับใช้งานบ่อยอยู่ครับอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตะไบ King Eagle หรือว่าตะไบเบอร์ 6 ครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดตะไบแต่งตาม ต่างๆให้มันได้รูปให้ได้สวดทรง นี่ก็จะเป็นเลื่อยฉลุคอลึก นี่ก็จะเป็น กระดาษทราย ละเอียดทรายหยาบนะครับ2อันต้องใช้ควบคู่กันไปเพื่อให้งานเรามันละเอียดขึ้น นี่จะเป็นดินสอเปิดบล็อก ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น ดินสอกด นี่ก็เป็นปากกาเมจิกเอาไว้เขียนตามชิ้นงานต่างๆของเรา นี่เหล็กขูดแกน นี่ก็จะเป็นคลิปหนีบเงินตัวเล็กสีอะไรก็ได้ครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันหนีบได้อันนี้คลิปหนีบตัวใหญ่ อันนี้ก็จะเพจสำหรับทำรูปหล่ออันนี้เพจสำหรับวาดหูห่วงให้มันได้รูปทรงให้ได้มาตรฐานให้ได้สวยทรง อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดต้นไม้นั่นแหละครับหรือว่าใช้กรรไกรอะไรก็ได้ที่ตัดได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นไข่ปลาวาฬ ใช้ควบคู่กับมอเตอร์เจียหินพลอยนะฮะ นี่จะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกทำให้มันใสขึ้นนะฮะ นี่ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ไว้เติมน้ำยาเติมตะเกียง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ใบ มีดเดินน้ำยากับ เหล็กสำหรับงัดซ่อมเดินน้ำยา ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระดาษทรายคางหมูเอาไว้ขัดเอาไว้ถูเอาไว้ขูดได้ นี่ก็จะเป็นน้ำมันสำหรับยึดไว้เวลาพระมันจะได้ไม่เลื่อนหนีไปไหน นี่จะเป็นยางลบเวลาเราเขียนผิดเราก็ลบทิ้งได้ ไม้บรรทัดเอาไว้วาดไว้กะเซนติเมตร นี่กระดาษ ฟองน้ำรองพระกันพระช้ำกันพระอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ แอร์ปั๊มที่มันจะปั๊มลมออกมาง่าย สมัยก่อนเขาจะใช้แบบลูกสูบลมจักรยานสูบเอาเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันทำให้ง่ายขึ้น ง่ายจริงๆฮะ มันก็เลยแบบสะดวก ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายก็คือนี่ครับ มอเตอร์เจียหินพลอยอันนี้คือรุ่นที่ผมใช้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ